เรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นกับพนักงานสาวจบใหม่คนหนึ่ง ที่เหตุการณ์นี้ต้องเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ใช่แล้วล่ะสิ วันนี้เราจะมีพนักงานใหม่เข้ามานี่นา รู้สึกว่าจะเป็นน้องคนนั้นที่นั่งรออยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะชื่ออะไรเอ่ย น้องเชอเอมสวัสดีค่ะ มาทำงานวันแรกเลยนะคะ ถึงคิวฉันแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเชอเอมนะคะ เป็นเด็กจบใหม่ที่จะมาทำงานที่นี่ค่ะ รู้สึกว่าทาง HR เนี่ยตอบรับจดหมายสมัครงานของหนูแล้ว แล้วก็บอกว่าให้มาเริ่มทำงานได้วันนี้เลยค่ะ โอ้จริงเหรอจ๊ะ โอเคค่ะ งั้นยินดีด้วยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเลยละกันนะ เดินเข้าไปแล้วก็ถามรุ่นพี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรุ่นพี่ก็จะบอกให้ว่าหนูจะต้องทำอะไรบ้างนะจ๊ะ ทุกคนรู้หมดแล้วแหละว่าวันนี้จะมีพนักงานใหม่อย่างหนูเข้ามา โอ้ดีจัง ขอบคุณนะคะ คนไหนละเนี่ยหรือว่าคนนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ สวัสดีจ้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีค่ะรุ่นพี่ หนูชื่อว่าเชอเอมนะคะ แต่ว่า พี่ที่เขาเป็นประชาสัมพันธ์ข้างหน้าบอกว่าให้มาถามรุ่นพี่ว่าหนูจะต้องนั่งที่ไหนนะคะ อ๋อ เด็กจบใหม่สินะ โอเคโอเค เดินไปอีก2ล็อกแล้วก็นั่งลงได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค1แล้วก็2ล็อกนี้แน่เลย ที่นั่งว่างด้วย เด็กใหม่มานี่น่ารักชะมัดเลยนะรุ่นพี่ฮะจริงน่ารักมากเลยนะ เหมือนฉันทำงานแรกๆเลยอะ มั่นเนาะเอาอะไรมาคิดนะเอานะเอานะรีบๆทำงานดีกว่าเร็วๆเล่าเราอะสวัสดีจ้ะเชอเอมใช่ไหม มาทำงานที่นี่วันแรกใช่หรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะรุ่นพี่คะถ้ามีอะไรแนะนำเนี่ยก็สามารถแนะนำได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูมาทำงานวันแรกเลยค่ะ โอเคไม่ต้องห่วงถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนงานนะ ไหนดูสิก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเอกสารก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการประชุมในทุกๆสุดสัปดาห์โอเคนะ เพราะฉะนั้นเริ่มทำได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่จะช่วยดูให้นะ โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ค่อยๆทำนะไม่ต้องห่วง พี่ช่วยดูอยู่ ขอบคุณนะคะรุ่นพี่ ในอาทิตย์แรก การทำงานของเชอเอมนั้นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนต่างชื่นชมผลงานของเชอเอมกันทั้งนั้น แต่ใครจะไปรู้หรอว่าไม่นานหลังจากนั้นจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้น หลายวันต่อมา โอ้ อันนี้มันยากจังเลยแฮะ รุ่นพี่ก็ไม่อยู่กับเราด้วยสิ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย กลัวผิดจัง โอ้ยยิ่งทำยิ่ง โอ๊ย ทำไมทำไม่ได้นะงานนี้ยากจังเลยอ่ะ ทำไงดีต้องส่งงานแล้วด้วยอ่ะ ไหนดูสิอะนี่มันพนักงานใหม่นี่นา เป็นยังไงบ้างล่ะเธอ งานเสร็จหรือยัง งานนี้ค่อนข้างยากมากๆเลยล่ะค่ะ หัวหน้าคะ ตัวเลขหนูพยายามทำให้แล้วนะคะ เป็นอาทิตย์เลยที่หนูทำให้ ลองเช็คดูก่อนไหมคะ ไหนดูสิจ๊ะ เดี๋ยวนะ เชอเอม นี่ตัวเลขมันผิดทั้งหมดเลยนี่นะ แล้วทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฮะ จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชอเอมจะแก้ไขให้เสร็จให้ทันเวลาเลยนะคะ จะพยายามรีบทำให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ขอโทษในความผิดพลาดด้วยนะคะหัวหน้า ระวังเถอะนะ เธอเนี่ยจะไม่ผ่านโปรเอา เธอทำงานช่วยแบบนี้ได้ยังไง ถ้าตัวเลขนี้ออกไป บริษัทจะเสียหายเท่าไหร่เธอรู้บ้างไหม ขอโทษค่ะหัวหน้า แล้วอย่างนี้เธอจะทำยังไงฮะ หรือเธอจะไม่ผ่านโปรด้วยอีกคนนึงฮึ ไม่ค่ะหัวหน้า ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวคืนนี้ เชอเอมจะทำให้เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ขอโทษนะคะหัวหน้าหนูจะทำให้เสร็จให้ทันเวลานะคะ คืนนี้หนูจะอยู่ดึกเลยค่ะหาอะไรนะ เธอพูดว่าอะไรนะ คืนนี้เธอจะอยู่ดึกอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะเชอเอมเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เธอค่อยมาทำก็ได้ เดี๋ยวฉันเป็นคนเลื่อนลูกค้าให้เอง ไม่เป็นไรเลยค่ะหัวหน้า อันนี้หนูมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ ในเมื่อหนูเป็นคนที่ทำผิดพลาดเอง เพราะฉะนั้นงานนี้หนูจะแก้ให้เสร็จให้ทันเวลาภายในคืนนี้แน่นอนค่ะ พรุ่งนี้หัวหน้าจะได้มีงานไปยื่นลูกค้านะคะฮะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหัวหน้าเชื่อใจหนูนะคะ หนูจะทำให้สำเร็จได้โดยไวที่สุดค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันก็พูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เอางานเธอคืนไปแล้วกันสไปก่อนนะ ทำไมแปลกจังเลยแฮะ จะรีบแก้งานให้อยู่แบบตอนกลางคืนของวันนี้ หัวหน้ามีท่าทีแปลกไปอย่างเห็นได้ชัดเลยอะเกิดอะไรกันขึ้นแน่นะ เย็นวันนั้น เชอเอม ว่ายังไงหรอคะรุ่นพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ คืนนี้หนูอยู่ยาวเลยหนูช่วยได้นะ คือฉันรู้นะว่าเธอน่ะอยู่ได้ แต่ว่า ไม่ต้องห่วงค่ะรุ่นพี่หนูอยู่ได้แน่นอนค่ะ นี่นะหรอน้องเชอเอมที่หลายคนเขาพูดถึงกันในวันนี้น่ะ หนูเข้าใจนะคะว่างานหนูผิดพลาดแต่ว่าไม่รู้ว่างานผิดพลาดถึงขนาด ดังไปทั้งออฟฟิศเลยเหรอคะกับความผิดพลาดของหนูน่ะ ไม่มีใครว่าอะไรหรอกนะ แต่ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะรุ่นพี่ทำไมเหรอคะ คือว่านะ นี่เธอ อย่าลืมสิ ใช่ เอาเป็นว่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะนะ แต่ว่าฉัน เป็นกำลังใจให้แล้วกันสู้ๆนะเชอเอม อย่า ยังไงดีล่ะเนี่ย อย่า ไม่ต้องรีบกลับก็ได้นะทำงานใช้เวลาให้เต็มที่แล้วกันนะ สู้ๆกับการผิดพลาดของงานครั้งนี้ มันอาจจะทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยล่ะ ขอบคุณนะคะรุ่นพี่ ขอบคุณจริงๆค่ะ งั้นเรารีบกลับกันเถอะ มันเย็นแล้วนะ โอเค ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ นี่มากี่โมงกี่ยามแล้วนะเนี่ย นาฬิกาตรงนี้ก็เสียซะด้วยสิ ดีนะดูนาฬิกาคอมได้อะ โห นี่เย็นมากเลยนะ หิวข้าวก็หิว แต่ว่ารีบทำงานก่อนดีกว่าเรา เอาละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเชอเอมรีบทำงานก่อนดีกว่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสร็จงานไม่ทันเวลาก็ได้ เอาแบบพริ้วๆเลย พอเข้าใจเนี่ยมันก็เริ่มง่ายยิ่งขึ้นแล้วนะ แต่ว่า เอ๊ะ เอกสารหายไปฉบับนึงนี่นา ไปไหนนะเนี่ย เดินไปหาเอกสารก่อนดีกว่า เอ๊ะอยู่โต๊ะนี้หรือเปล่านะอ๋อเจอแล้วนี่ไง เอกสารฉบับนี้ที่เราตามหาอยู่ ถ้าได้เราก็ต้อง เดินกลับรีบไปทำงานให้เสร็จดีกว่า จะได้ไม่กลับ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ใครแกล้งเชอเอมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไรนะ กฎ10 ข้อของการอยู่ออฟฟิศตอนกลางคืน ใครมันแกล้งฉันกันเนี่ย แต่ว่ากฎมันก็ อาจจะฟังได้ละมั้ง ก็ฟังไว้หน่อยก็คงจะไม่เป็นอะไรอ่ะ กฎข้อที่1 ตามถังขยะต่างๆในออฟฟิศต้องเอาขยะไปทิ้งให้หมดก่อน3 ทุ่ม ถ้าคุณไม่อยากเห็นอะไรบางอย่างออกมาคุ้ยขยะกิน แล้วถ้ามันเข้ามาแล้วไม่อิ่ม สิ่งที่มันจะกินต่อไปก็คงจะไม่ใช่ขยะ ที่นี่เนี่ยใช้แรงงานเก่งจริงๆเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปดูในครัวก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าพูดถึงเศษอาหารเนี่ยในครัวมีอยู่แล้ว แล้วก็ค่อยๆเช็คไปที่ถังขยะทุกๆถังเลย ไหนดูสิ โอ้โห เยอะจริงๆด้วยแฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเชมคิดว่าน่าจะต้องเอาไปทิ้งทั้งหมดเลยล่ะค่ะ รีบจัดการดีกว่าจะได้ไปทำงาน
ไฟยังเปิดสว่างขนาดนี้ยังมีคนอยู่ในออฟฟิศอีกเหรอเนี่ย
เอ๊ะ เสียงใครมา ดึกขนาดนี้นี่มัน3 ทุ่มแล้วนะ ยังไงแล้วเนี่ย ไหน ดูกฎข้อที่2สิ กฎข้อที่2 ในเวลา3 ทุ่มคุณจะเจอกับลุงชัย ยามของที่นี่ เขาจะนำอาหารมาวางตามมุมต่างๆของห้อง คุณไม่ต้องยุ่งและสบตาเขา และห้ามยุ่งกับอาหารพวกนั้นเด็ดขาด เอ๊ะ ลุงชัยเหรอ เป็นยามอย่างนั้นเหรอ แล้วเอาอาหารมาวางไว้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวหนูก็มาแทะหรอก นี่ฉันอุตส่าห์ทำความสะอาดถังขยะพวกนั้นไปแล้วนะ
กินกันซะให้อิ่มๆนะ เดี๋ยวฉันจะวางไว้ตามมุมห้องเหมือนเดิม กินให้พอใจ กินให้อิ่มกันล่ะ
โอ๊ย ทำงานตอนนี้นี่ โอ๊ย กี่โมงแล้วนะเนี่ย ดูดีกว่าจะมีกฎอะไรอีกไหมแปลกๆนะ กฎข้อที่3 หลัง3 ทุ่มที่คุณเจอลุงชัยแล้ว คุณห้ามออกจากออฟฟิศเด็ดขาด เพราะสิ่งที่จะจัดการคุณ คือประตูบานเลื่อน คุณไม่อยากรู้หรอกว่าพนักงานคนก่อนนั้นสภาพเป็นอย่างไร โอ้ย ทำไมคนต้องเขียนกฎที่มันน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ด้วยนะ มันจะมีอะไรแบบนี้จริงๆอย่างนั้นหรอ กฎ10 ข้อบ้าอะไรนั่น ไหนลองดูข้อ4สิ โอ้โห ข้อนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยอะ ทำตามก่อนดีกว่า ขอวางกฎไว้ตรงนี้นะ อาจจะมีคนมาหลอกก็ได้ใครจะไปรู้ ในเวลา5 ทุ่มตรงของทุกวัน คุณต้องนั่งอยู่กับโต๊ะตัวเอง ปิดอุปกรณ์สื่อสาร เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด อยู่ให้เงียบที่สุด เพราะเป็นเวลาที่พนักงานคนก่อนที่เขาพยายามจะกลับบ้านก่อนเวลา ออกมาทำงานในออฟฟิศเป็นประจำ ถ้าเขาเจอคุณ คุณจะเป็นแบบเขาแน่นอน ไม่มีอะไรหรอกนะ เชื่อเองอย่าคิดไปเอง ยังทำงานไม่ได้ด้วยสิ ฉันไม่กล้าเปิดคอมเลยอะ เขาบอกให้ปิดฉันก็ปิดอะ5 ทุ่มแล้วด้วย ยังไงดีล่ะเนี่ย
ได้เวลา ทำงานแล้วสินะ ไม่เห็นมีใครมาทำงานกับเราเลย
มันเรื่อง จริงนี่นะ ไม่มีใครที่ตัวขาขนาดนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นไอ้กฎ10 ข้อนี้มันก็เป็นจริงสินะแล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะ แล้วลุงยามล่ะ ลุงยามเข้าไปลุงยามก็ไม่เห็นเดินออกมาเลยอะ ฉันไม่เห็นจริงๆนะแต่ยังดีที่ฉันไม่สบตากับลุงยามเข้า รีบดูดีกว่าว่ากฎข้อ 5 คืออะไรบ้างอะโหกฎข้อที่ 5ฉันก็หิวเหมือนกันนะ ยังไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำอะ ลองพิสูจน์ดูดีกว่าหวังว่ามันจะไม่มีอะไรหรอกนะ กฎข้อที่ 5 ตู้เย็นในออฟฟิศจะปิดสนิท ถ้าคุณหิวสามารถหาของกินในตู้เย็นได้ แต่อย่าแสดงท่าทางตกใจ ถ้าเห็นหัวของใครสักคนหนึ่งอยู่ในตู้เย็นนั้น อย่าให้เขารู้ว่าคุณรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา แซนด์วิชเหรอ แซนด์วิชน่ากินจัง เป็นแซนด์วิชไข่ดีกว่าไหมนะ หรือว่าอะไรดี แซนด์วิชไข่แล้วกัน โอ๊ย อร่อยอะ แล้วก็มีน้ำด้วย งั้นฉันกินเป็นน้ำโซดาอันนี้แล้วกันนะ ลองดื่มสิ อร่อยชะมัดเลย ทำงานต่อดีกว่า ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันเห็นทุกอย่างเลย มันคือเรื่องจริงจริงๆด้วยอะฉันไม่ผ่านโปรไม่ได้ ฉันรีบทำงาน แล้วก็รีบออกจากที่นี่ดีกว่า เอ๊ะ นั่นมัน เสียงอะไรอะ เสียงดังมาก เดี๋ยวลองอ่านสิ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ไป รีบไปทำดีกว่า กฎข้อที่ 6 ในเวลาเที่ยงคืนทีวีในออฟฟิศอาจจะเปิดให้เห็นภาพบรรยากาศภายในออฟฟิศและมีใครบางคนมองอยู่ในนั้น ถ้าได้ยินเสียงคุณควรลุกขึ้นมาปิดมัน ไม่เช่นนั้นคนข้างในอาจจะออกมาหาคุณแทน โอเค ปิดเรียบร้อย ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ทีหลังฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันจานที่ลุงยามเอามาวางไว้นี่นะ เขาบอกว่าห้ามยุ่งกับมันใช่ไหม งั้นฉันไม่ยุ่งดีกว่า ฮะ กฎข้อที่ 7 เวลาตี 2จะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คุณต้องรีบไปรับสายนั้น ถ้าปลายสายพูดกับคุณ คุณห้ามส่งเสียงตอบกลับเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฮัลโหล เชอเอมใช่ไหม เชอเอม ทำใจไว้แล้วก็ฟังดีๆนะ ตอนนี้คุณแม่ของเชอเอมป่วยหนักมาก ตอนนี้ท่านอยู่โรงพยาบาลแล้ว จะไม่พูดอะไรหน่อยหรือไงฮะ ฮะ คุณแม่เหรอ คุณอยู่ที่ไหน คุณแม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันคือใครอะ รีบกลับไปที่โต๊ะดีกว่า ดูสิกฎข้อที่ 8 บอกว่ายังไงอะ กลัวจัง แล้วข้อนี้เชอเอมผิดกฎไปแล้วด้วยอะ ทำยังไงดีอะ กฎข้อที่ 8 ถ้าคุณบังเอิญตอบกลับไปแล้ว กรุณาทำตามกฎข้อนี้อย่างเคร่งครัดที่สุด ให้คุณทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับกฎข้อที่ 4 คือคุณต้องเปิดเสียงทุกอย่างให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นคอมและทีวี หลังจากนั้นคุณต้องหาที่แอบให้มิดชิด คำแนะนำคือ ให้ไปแอบในห้องครัวซะ เพราะเป็นห้องเดียวที่ไม่มีหน้าต่าง พอเสียงของมันหายไปก็เป็นเวลาปลอดภัย ออกมาทำงานต่อไปได้ อย่าลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยล่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าพนักงานคนก่อนจะกลับมาตอนไหน เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันเสียงอะไรอะ
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ เชอเอมอยู่ไหมจ๊ะ
ฉันกลัว เขาบอกว่าให้อยู่ไกลหน้าต่างเข้าไว้ ฉันอยู่ไกลมากสุดแล้วนะ เปิดเสียงสุดแล้วด้วย หวังว่าเขาจะเข้าใจว่าเสียงที่ตอบกลับไปเป็นเสียงจากทีวีหรือว่าคอมนะ ไม่ใช่เสียงฉันแน่นอน เอ๊ะ เหมือนตอนนี้เสียงจะหายไปแล้วนะ อีกแค่นิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว โอ๊ยเร็วๆเข้าสิ ฉันอยากกลับบ้านแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย รีบทำเข้าเชอเอม รีบทำเข้าใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอ๊ะ เสียงนาฬิกาเหรอ ไหนดูสิ กฎข้อที่ 9 เวลาตี 3ให้คุณหยุดทุกอย่างเพื่อมาเก็บกวาดห้องของหัวหน้า ไม่รู้ใครทำให้มันรกระหว่างที่ทุกคนกลับบ้าน เก็บให้ไวที่สุด เพราะเวลาตี 4จะมีแม่บ้านคนก่อนเข้ามาตรวจดูความสะอาด คุณคงไม่อยากให้ป้าแม่บ้านโกรธคุณแน่นอน โอเค ตอนนี้ฉันจัดโต๊ะของหัวหน้า แล้วก็ทั้งห้องเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันกลับไปทำงานต่อนิดนึงดีกว่า เพราะว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ คงไม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฮะ ใครมาเขียน เมื่อกี้ฉันเดินผ่านมา ยังไม่มีคำนี้บนกระดานเลยนะหนูคืนมานี่ ฉันเจอด้วยตัวเองมาเยอะมากแล้วอะฉันรีบกลับไปทำงานดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตอนขาไป ฉันเจอจานนี้มีอาหารที่มันเป็นน่องไก่กับข้าวอยู่นี่ แล้วมันหายไปไหนอะ มันมีใครมากินหรือเปล่า เขาบอกห้ามยุ่งกับอาหาร ฉันไม่ยุ่งทั้งจานเลยดีกว่า ไปดีกว่า ใครกินไม่รู้อะรู้แต่ว่าฉันจะไม่อยู่ออฟฟิศตอนกลางคืนอีกแน่นอน รีบแล้วเชอเอม มันใกล้เสร็จแล้วล่ะ จะแล้ว จะแล้วไหม จะแล้ว เสร็จแล้ว ในที่สุด ฉันก็เสร็จสักที ถ้าอย่างนั้นฉันรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ใครจะอยู่ก็อยู่ ฉันไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยส่งงานหัวหน้าแล้วกันนะ ฮะ นั่นอะไรอะ
จะไปไหนเหรอคะ ทำงานด้วยกันก่อนไหม
ฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิดนะ ทำไมฉันเจอล่ะ เดี๋ยวนะ กฎมี10ข้อ ฉันดูแค่9นี่นะ แล้วกฎข้อที่10ล่ะ กฎข้อที่10ถ้าคุณมาถึงข้อนี้ก็สบายแล้วล่ะ แค่อย่าพยายามออกจากที่นี่ก่อนตี 5ก็พอ ถ้าพยายามจะออกก่อนคุณอาจจะช็อกได้ และห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ฮะ นี่มันกี่โมงแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มัน ตี 4 ตี 4:59เหรอ ฉันออกก่อนเวลาแค่นิดเดียวเองอะทำยังไงดีอะ
ทำงานอยู่ด้วยกันก่อนสิจ๊ะ
หวัดดีครับหวัดดีจ้าสุดหล่อว่ายังไงเอ่ยผมได้ข่าวมาว่าเมื่อวานน้องเชอเอมที่เป็นพนักงานใหม่ของเราต้องอยู่ออฟฟิศตอนกลางคืนเหรอครับแล้วตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างอะครับอย่าว่าแต่เธอเลยนะพวกเราก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เราก็รู้ว่ามันคืออะไรได้หรอก รู้สึกว่าเชอเอมไม่รู้ว่ากลับบ้านหรือยังนะฉันมาถึงฉันยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเลยฉันก็มานั่งอยู่ตรงนี้นั่นแหละวันนี้อุตส่าห์รีบมาเช้าเลยแฮะเพราะว่าจะมาดูเชอเอมนั่นแหละคือว่าฉันเป็นห่วงน้องเชอเอมอะ น้องเชอเอมอยู่ในครัวคนเดียวตอนนี้อยู่ในครัวคนเดียวตอนนี้เนี่ยนะไปดูน้องหน่อยเร็วไปโอเคเดี๋ยวฉันไปดูเองอย่าออกจากออฟฟิศก่อนตี 5อย่าทำ อย่าเปิดตู้เย็นอย่าเปิดทีวีเชอเอมเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ตายแล้วเชอเอมเอ้ย เจออีกคนแล้วสินะคงลืมอ่านกฎข้อสุดท้ายแล้วสิฟังจากที่พูดเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอกพี่ผมว่านะเดี๋ยวก็ชินตอนนั้นผมก็เคยโดนแบบนี้แหละก็ยังหายได้เลยไม่รู้อะใครจะอยู่ก็อยู่เหอะตอนกลางคืนฉันไม่อยู่แน่นอนนะที่เนี่ย <laughs> อย่ามายุ่งกับฉันอย่าเข้ามาอย่า